ยูทูบให้ด้วย
ครับสวัสดีครับพ่อ
ครับ
จ้าจ้า
อีแม่ อีพ่อวรสิทธิ์เนาะอีแม่หยังห้าวแม่
ครับ ชำนาญ
อีแม่สำนานแต่มา
ครับ
จะ
ครอบครัวถือว่าอุ่นดีคักแต่ว่าอีพ่อเราเกษียณราชการและลูกเต้าก็ได้ทำงานทำการเบิดเราเฮ็ดแบบพอเพียงในครัวเรือนเฮา
อ่า
ครับ
หมักนาวอิหยังก็มีเบิดบางที่ผักหอมอิหยังปนปลาก็ไปเด็ดโลดเนาะตาบ่ต้องไปซื้อเขา
ครับ ครับครับ บริซื้อ
นี่ล่ะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงเพิ่นให้ล่อเก่าเพิ่นให้เฮาไว้
บริซื้อ ครับครับ
เฮาบ่จำเป็นต้องมีเงินเป็นหมื่นล้านพันล้านดอกตาความสุขมันอยู่ที่ใจเฮาเฮ็ดได้ลูกเต้าเฮามีงานทำมีเงินเดือนกินเขาเลี้ยงครอบครัวเขาได้
ครับ ครับ
เฮาก็มีความสุขแล้วผู้
จ้
ครับ
เป็นพ่อเป็นแม่
า
แม่นแม่น
ร่มโพร่มไทรของลูก
จ้า
สิ้นปีมาวันนั้นวันสำคัญลูกเต้าก็มาตุ่มมาโฮม
ครับ
มา
นี่ล่ะมันเป็นอานิสงส์ที่เฮาสร้างไว้เฮาบ่ได้ทำบาปทำกรรมกับผู้อื่น
แม่น ครับ
แม่นเนาะตาเนาะ
ครับครับ
ครับเป็นจังไดตาลองสีเขานี่
โอ้ยคักคักคัก
คักอยู่บ่
คักคัก
ค่ะ
พี่น้องอยากได้บ่มีเงินหรือว่าอยากไปเอากับสกตก็ได้เนาะตาง่ายสะดวกบ่ตา
เออ ครับ ครับสะดวก
ทางสกสเพิ่นก็อำนวยความสะดวกให้ตาขนาดบ่
ครับครับขนาด
ถ้าผมมีพี่น้องลูกหลานอยากได้ก็แนะนำแน่นึง
ครับ
ค่ะ
เฮาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดสีเข่ากระสอบหนึงก็ได้ห้ำได้เข้าไปแม่นบ่คุณยาย
จ้า
ครับ
จ้า
เฮา มัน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 แบบว่ามันได้ในครัวเรือนเฮาทุกอย่าง สะดวกนึงเฮาอยากสียามใดก็ได้ไปให้ไปสวนกลับมาข้าวเหนียวบ่มีเอาข้าวเจ้ามาสีหุงข้าวเดียวแม่นบ่อีแม่เอามันสะดวกมันสำบาย
อ่าอ่าแม่นแม่น ครับครับ
จ้า
ครับห้ำออกมาตาเป็นไดห้ำอ่อนดีบ่ตาเนี่ยบดให้เบิ่งอีแม่เบิ่งได้ห้ำนั่นบดออกมาแล้วนั่น
อ่อนอ่อนโอ้ยอ่อนอ่อนคักคักคัก
คักถือใจเนาะตาเนาะ
เออครับถึงใจถึงใจ
สำหรับผู้เลี้ยงกลุ่มโคเลี้ยงโคขุนนี่แห้งคนตะสื่อได้ตา
ครับครับ
มันเป็นหยัง
เอาไปให้งูกินบ่
เขากระสอบเดียว สีเอาห้ำให้งัวกินคุณยายบ่ต้องไปซื้อ
อ๋อ
เออ
แม่มาแหละ
แม่นแม่นแม่น
ของเฮาถ้ามันอย่างเฮาก็บดเอาปลายเขามาคลุกใส่น้ำเฮาก็ปรุงแต่งเฮาบ่จำเป็นต้องซื้อแต่หัวอาหาร
เออแม่นแม่นแม่น
ขายได้แสนหนึ่งซื้อแต่หัวอาหารก็มาได้เหลืออยู่สองหมื่นสามหมื่นมันบ่คุ้มเลยเฮามาได้ของเฮา
จ้า
ครับ
หน้าเฮาก็เฮ็ดกินเขาเฮาก็มีเฮาสิแก่ไปถิ่มอีหยัง
จ้า
อีแม่แก่เขาไปหากระสอบอยากได้ห้ามผัดขอซื้อเขา
ว่า
ของเจ้าของนี่ได้ซื้อนั่นแม่นบ่แม่
แม่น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 
ครับอีแม่ลงสีเขาต้องสามยอดมอเตอร์เยี่ยมให้ลูกแม่แม่เยี่ยมยกมือโป้ได้แม่อีพ่อ
เยี่ยมค่ะเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับอีพ่อเด้อ
จ้า
ครับครับ
ครับผม